สัครับขับไว้โปรดักต์นะครับรีวิวอีกคันนะครับวันนี้นะครับสำหรับเชฟนี่ดาคายตำนานนะครับเชฟเนี่ยหากใครที่ใช้รถเชฟอยู่นะครับอันนี้เป็นรถเชฟมาทำแคปทำหุ้มเบาทำปูพื้นนะครับนี่หลังจากเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆอันนี้หุ้มเบาแบบสวมครับสวมทับของเดิมนะครับ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะงานย็นเดียนของคาร์ไวโพดักนะครับได้เย็บก็ได้นล่อนนี่นะฮะแล้วก็สวมี่งานเป็นหนังตัวหนา1มิลเต็มประกอบฟองน้ํา5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับในสวมนะครับไม่ได้ยึดติดนะข้อดีของสวมคือไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทิ้งรถนะครับมาสวมทับไปฟืบนะฮะแต่ว่าเราตัดตรงรุ่นของเชฟ นะฮะและก็ไม่ใช้ถอดออกเบาเดิมไม่ยังอยู่อย่างเดิมแต่งานของเราที่เราทนทานนะครับนั่นะคืออย่างนี้ครับข้างหลังนี่เป็นตัวเขาเรียกว่าผ้าทีคอร์ดบวกกับฟองน้ําใช้ลามิเนตคาว่าลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนประกบลงไปคําว่าลามิเนตคืออย่างนี้ครับไม่ใช่เอามาปะหรือทากาวไม่ใช่นะครับลามิเนตนี้รีดความร้อนลงไปคืออย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วพอ,ลวอาลองด้วยผ้าสปันนะฮะตัวไปใช้สปันแต่ของเราใช้ทีคอร์ด ฉะนั้นรับแรงซับได้มากกว่าปกติถึงเป็น10บส,บสบเท่าเลยนะครับอ่านี่คือชุดสวมเบาของคาร์บอย์โปรดักนะครับดูงานนะครับไม่มีการตัดต่อวิดีโอใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะสวมทับไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้คือหุ้งเบาด้านหน้าเบาแคนี่ฟองน้ําฉีดขึ้นรูปนะครับทําให้เอียงนะครับเบานะครับถ้าหลังตรงเราก็นั่งไม่สบายนะครับ ถ้าหลังเอียงนะฮะเราก็นั่งสบายขึ้นแต่ถ้าเราเอียงเยอะมันก็จะเสียพื้นที่ด้านหน้านะครับเราก็เลยหาจุดที่มันเหมาะสมนะครับสาหรับรถแคปนะฮะก็คือคนใช้รถแคปเนี่ยกำลังสร้างตัวเองนะครับส่วนมากก็คือพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะฮะลูกนั่งสบายนะฮะก็เอ,อความสูงนะฮะถ้าอยู่ที่ประมาณสักร้อยหกสิบนะก็นั่งสบายสบายแต่ถ้าสูงกว่านะครับอา่าก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับ ที่ในรถแคปเนี่ยมันเป็นที่เก็บของไม่ใช่ที่นั่งนะครับแต่ว่าเราพยายามทําให้นั่งสบายนะฮะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ดูนะครับด้านนี้มุมเอียงด้านนี้ทําเป็นเคิร์ฟมาอย่างนี้นะครับหลักการคือเดียวกันข้างหน้าก็จะเป็นเคิร์ฟอย่างของมาตรฐานของโรงงานประกอบรถยนต์นี่นะครับบอกแคบข้างในนี่เป็นฟองน้ําเหมือนกับฟองน้ําข้างในรถที่เป็น oem นะครับคือของจากโรงงานประกอบรถยนต์เราก็ฉีดขึ้นมามีโครงเหล็กด้านในนะครับซ้ายขวาแล้วก็ล็อกน็อตนะครับ แล้วเปิดเอาเครื่องมือได้จากหลังมาหน้าอันนี้มากับปูพื้นด้วยนี่ปูพื้นตัวหนานะครับ13มิลเต็มหนังตัวเกรดเดียวของคาร์บนี่ถ้าเป็นตัวหนาใช้ตัวเดียวกับตัวทําบ่อรถยนต์ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่เลือกสีก็รอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงานนะครับอ,อยู่ลาดเท้า124นี่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับมาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ หรือว่าลายน์มาคุยกันก่อนนะครับาทาง ID นะครับเป็น ID 091 709 9960 091 709 9960 70หรือทาง Facebook นะครับชื่อ c a r b i t Product ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ c a r b i t Product ลาดท้า124ซอยย่อยซอย9ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ